สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับพี่ๆน้องอยู่ในช่อง Lew Za 55 นะครับ ก็วันนี้นะครับผมไม่ได้มารีวิวปืนของเล่นอย่างนี้นะครับ วันนี้ผมก็มารีวิว figure ตัวหนึ่งที่ผมชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กแล้ว ก็ figure ตัวนั้นจะเป็นไง เดี๋ยวเราไปดูนะครับ แช่โอ้ว้าว ก็เป็นกล่องค่อนข้างใหญ่เลย โอเค เดี๋ยวเราแกะไปพร้อมกันเลยครับ แช่โอ้ว้าว นี่ ใกล้จะถึงตัวกล่องมันแล้ว ก็ตั้งแต่แกะมานะครับ ผมรู้สึกว่าเออแบบตัวกล่องเขานะครับ มันมีกลิ่นแบบกลิ่นมันหอมอะมันเหมือนเขาใส่น้ำหอมมาด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันหอมดีครับชั้นแรกเป็นกระดาษนะครับ โอ้อ๋อนี่ถุงเข้าไปข้างในนี้ อ่านี่ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเริ่มคุ้นๆกันหรือยังนะ เดี๋ยวให้ดูกันก่อนแบบแบบไม่ต้องแกะ มันเหมือนอะไรกันนะ มันใช่ในเรื่องที่ผมได้วาดรูปลงไปในหน้าช่อง YouTube ผมหรือเปล่า โอเค ป่ะเดี๋ยวเราไปแกะกันต่อดีกว่า เอาจริงผมโคตรตื่นเต้นเลยเพราะว่า เป็นของเล่นที่ผมอยากได้ตั้งแต่เด็กแล้ว ตอนเด็กผมซื้อแต่ของปลอมนะครับ อันจีนอ่ะเออ อันนี้ก็มีโอกาสได้ซื้อ ของแท้มานะครับ แทนแทนแท้โอ้ แท้แดโอ้ว้าว นี่นะครับ รหัสเขานะครับก็คือ Figma สองหนึ่งสาม Attack on Titan นะครับ ก็เป็นตัวละครที่ชื่อว่า Levi Ackerman นั่นเองนะครับ ในรุ่น Figma ตัวนี้ก็จะมีตัว Levi มีมิคาสะ มีอาร์มิน มี เออร์วินนะครับ ซึ่งทั้งสามตัวนี้ก็มีขายไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าของมันก็ออกมานานแล้วนะครับ ซึ่งได้ยินว่า Figma มันจะไม่ผลิตซ้ำด้วย ก็ตัวนี้ถ้านับจริงๆมันก็ออกมาสักประมาณสิบกว่าปีได้แล้วนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้น่าจะอาจจะผลิตออกมาซ้ำ ซึ่งผมก็มีตัวนี้นะครับ มีตัวเอเลนเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้เป็นของงานจีนนะครับ ก็ค่อนข้างสวยนะครับ แต่ว่างานก็จะไม่เนียบเท่าของแท้แน่นอน อันนี้คือด้านหน้ากล่องนะครับนี่ เป็นอย่างนี้นะ ของปลอมดูยังไงนะครับ ของปลอมมันจะไม่มีการสกรีนแบรนด์ตรงนี้นะครับ ก็จะสกรีนตรงมุมขวาล่างนี้ครับ จะสังเกตได้ง่ายเลย บางตัวก็จะมีตรงนี้นะครับ จุดสังเกตตรงนี้ก็คือจะมีตรงนี้นะครับ นี่มันจะเป็นเขียนว่า Mac Factory นะครับ โอเค ข้างๆนี่ก็จะเป็นรีไวท์ทำท่าเตะด้านหลังก็เป็นประมาณนี้ พอแกะกล่องมาก็จะมีประมาณนี้นะครับ ของข้างในประมาณนี้นะครับนี่ นี่คือตัวรีไวของเรานะครับ นี่ครับผมอุปกรณ์เครื่องสามมิติของแท้งานแท้มันดีกว่าแน่นอนครับ ผมรู้สึกว่าแบบมันมีความเงากว่านี่ ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเหล็กนะครับ เป็นโลหะนะ แต่ในเรื่องมันทำมาจากไผ่เหล็กนะครับ นี่ก็จะมีช่องดาบนะครับ นี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ตอนยิงสลิงนะครับ นี่คือส่วนใบหน้านี่ อันนี้เป็นใบหน้ารูปแบบกำลังแบบจริงจังนะครับกำลังโกรธอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นหน้าแบบมองลงนะครับ ให้ความรู้สึกแบบแบบโกรธไม่ก็แบบนิ่งๆนะครับ อันนี้เป็นตัวสลิงที่มันยิงออกมานะครับ นี่คือเอฟเฟกต์ตอนปล่อยแก๊สนะครับนี่ แล้วก็ด้านหลังสามารถเสียบกับขาตั้งได้นะครับ นี่ก็เป็นผ้าคลุมนะครับ ด้านหลังเอาไว้ยึดติดกับเจ้าตัวด้านหลังของรีไวนะครับ มาดูส่วนของดาบนะครับนี่ ซึ่งดาบก็ไม่ต่างกันจากงานจีนมากนะครับ อันนี้คืองานจีนนะครับ งานจีนจะงานจะไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับนี่ งานแท้คือข้างบนนะ แล้วก็รูข้างด้านล่างมันจะไม่เจาะมาให้นะครับ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันอย่างหนักเลยก็คือ ของปลอมมันจะไม่สามารถถอดดาบได้นะครับ มันไม่สามารถถอดดาบได้ แต่ของแท้นะครับ สามารถถอดดาบได้นะครับ นี่ปึ้ง เห็นปะเจ๋งปะเนี่ยเหมือนกับในการ์ตูนเลยเนี่ย เห็นปะนี่สามารถถอดดาบได้ เห็นไหมมันเจ๋งตรงนี้แหละ นี่คือ part ต่างๆนะครับ ก็จะมี part มือแล้วก็มีขาตั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกัน ของปลอมนะครับ จะไม่มีเขียนว่า Figma นะครับ ของแท้ก็จะเขียนว่า Figma อย่างนี้เลย ตัวนี้นะครับก็เอาไว้ยึดติดกับตัวของเล่นของเรานะครับ นี่ก็มาติดนี้ก่อนนะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นมือจับดาบของรีไวนะครับ ก็จะเป็นจับดาบแบบคว่ำนะครับ นี่ part มือของเขานะครับ ก็จะมีจะมีมือแบบแบนะครับ แล้วก็มีมือแบบเป็นมือแบบขอความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้ <laughs> แล้วก็มือกำแบบหลวมๆ แล้วก็มือจับอุปกรณ์เครื่องสามมิตินะครับ นี่เป็นมือจับดาบนะ ถ้าถามว่ามันต่างกับของปลอมมากไหม ส่วนในส่วนของมือผมว่าก็ไม่ค่อยต่างมากนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวของรีไวกันแท้ความสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เซนนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวของเอเลนหรือว่ามิคาสะนะครับ จะตัวสูงกว่า หนึ่ง เซนนะครับ ก็ประมาณ สิบห้า เซนนะ แต่ว่าของปลอมนะครับ ผมเคยซื้อของงานจีนมาเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าเหมือนพอผมมาซื้อใหม่ เหมือนว่าตอนนี้มันตัวมันค่อนข้างที่จะเท่ากันแล้วนะครับ ถ้าเป็นงานแท้ตัวนี้จะสูงกว่า หนึ่ง เซน ตัวนี้จะเตี้ยกว่า หนึ่ง เซนนะ มา มาดูหน้าต่างรีไวกัน แน่นอนครับรายละเอียดของงานแท้จะดีกว่า สีมันจะมีความเข้มกว่านะครับ ถ้าเทียบกันเห็นปะของเอเลนตัวนี้มันจะแบบสีอ่อนๆ แล้วก็งานออกมาไม่เรียบร้อย แต่ของงานแท้จะเรียบร้อยกว่า ด้านหลังเป็นนี้เหมือนกันนะ เอาไว้ตรงนี้เอาไว้เสียบกับขาตั้งนั้นนะครับ ก็หัวนะครับหมุนได้นะครับสามร้อยหกสิบองศานะแต่ผมจะขอไม่หมุนแล้วกันเนาะก้มได้เยอะนะครับ เงยก็ได้นิดหน่อยข้อต่องานแท้จะมีความแบบแน่นหนากว่านะครับผ้าพันคอก็เป็นยางๆนะสามารถถอดออกได้ ก็ต้องถอดหัวออกนะครับแล้วก็เอาผ้าพันคอออก แต่ว่าเราใส่ไว้อย่างนี้แหละตัวของแท้นะครับตัวเสื้อมันจะมีความเป็นยางจะมีความนิ่มกว่าของปลอมนะส่วนของจุดขยับของแขนนะครับก็ กางนี้ได้ของปลอมมันจะแบบหลวมๆนะข้อต่อ ไปด้านหน้าได้นะด้านหน้าด้านหลังได้ปกติเลยนะทำได้ทั้งสองข้างนะครับ งอได้ประมาณนี้ติ๊บประมาณนี้ ส่วนของมือก็หมุนได้ งอได้ อย่างนี้ หมุนได้สามร้อยหกสิบองศา ก้ม ลงได้ประมาณนี้เงยได้ประมาณนี้อ่า เอียงซ้ายขวาได้นิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะมากนะส่วนของกระโปรงมันก็เป็นยางนะก็แง้มๆได้นะ ประมาณนี้ไปด้านหลังก็ไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่ามันจะติดกระโปรงด้านหลังตรงนี้นะ อันนี้กางได้ เห็นปะตรงนี้มันเป็นยางมันสามารถยืดได้ หัวเข่างอได้นะครับนี่ปึ๊บ เอียงซ้ายเอียงขวาได้นี่เอียงได้นะครับนี่ เขย่งขาได้ตึ๊บเห็นปะนี่ประมาณนี้ งอปลายขาได้ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนใบหน้าของมันกันนะครับไม่ได้ยากมากครับผมแล้วก็แค่ดึงผมหน้าออกมา แล้วก็ถอดหัวออกตึ๊บใส่หน้าโกรธดีกว่าเออหน้าโกรธนี่อะประมาณนี้ครับผม ก็จะเป็นหน้าแบบโกรธ โกรธแบบย่าฉันจะฆ่าแกฉันจะฆ่าไททันนี่ แล้วก็หน้าแบบก้มหัวลงนะครับ จะสังเกตว่าหน้าผากเขาจะทำให้มันเป็นแบบเหมือนแบบมืดๆนิดนึงด้วยเห็นปะ <laughs> ดูหน้าเขาดิแบบอันนี้เหมือนแบบเหมือนไม่อยากเล่นเลยครับแบบโอ้ ฉันไม่ไหวแล้วฉันขี้เกียจไปโรงเรียนแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดอุปกรณ์เครื่องยาแสงมิติกันครับ
ตรงเอวนะครับมันจะมีรูให้เสียบอุปกรณ์ให้แสงมิติอยู่ตรงนี้ตรงนี้ นี่นะก็เสียบประมาณนี้แต่ผมรู้สึกว่าของตัวของผมมันเสียบไม่ค่อยเข้านะ ก็เอาคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะ อืมข้างนี้เสียบไม่ได้เลยอะ อ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันอ่ะนี่ ก็ต้องเล่นแบบระระวังหน่อย <laughs> โอเคป่ะ
มาเปลี่ยนมือกัน
ใส่อย่างนี้เลยนะครับนี่ อย่างนี้นี่ให้นิ้วมันเข้ามาอย่างนี้นะ ตึ๊บนี่อู้ติดง่ายมากเลย <laughs> แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งนะครับ อ่านี่ผมก็ได้เอามาจัดท่าคร่าวๆนะครับประมาณนี้ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากเลยนะผมว่าเอาไปตั้งท่าเท่ๆได้ได้หลายท่าเลยครับ นี่ปึ้งนี่เป็นไง ส่วนอันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตะขอเกี่ยวนะครับเอาไว้ใส่กับเจ้าตัวรูตัวนี้นะแล้วก็เอาไปห้อย กับอะไรก็ได้นะเพราะว่ามันมีมันมีเคียวอยู่เอาแบบห้อยอย่างเงี้ยติ๊ก เสียบเข้าไปในรูได้เลยนะ นี่ก็แบบเหมือนพ่นสลิง ตึงนี่เป็นไงเท่ปะ ส่วนตัวพ่นแก๊สตัวนี้นะครับเราก็ต้องถอดไอ้เจ้าตัวนี้ออกก่อนนะครับนี่ ส่วนถ้าเราอยากติดเจ้าตัวนี้นะครับก็แค่ถอดหัว นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ
ก็ผมไม่ได้ติดผ้าคลุมมากครับ เพราะว่าตัวผ้าคลุมจะไปขูดกับตัวสัญลักษณ์ได้
นี่ก็เป็นท่าโพสต่างๆที่ผมลองขยับแขนขาดูนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะ ซึ่งผมว่าเออของเล่นแบบนี้มัน
เหมาะกับการแอคชั่นมากครับ
เราอยากทำท่าไหนก็สามารถทำได้เลย นี่ก็เลยเป็นจุดเด่นของของเล่น action figure นะครับ
ซึ่งส่วนที่ผมไม่ชอบก็คือจะเป็นส่วนของการติดตั้งอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติครับ เพราะว่ามันติดตั้งค่อนข้างยากมาก แต่ว่าเอาจริงๆแล้วว่าโดยรวมมันก็ถือว่าออกมาโอเคมากครับ ก็คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้มาครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ